เดี๋ยวเราทวนท่าบริหาร หมอนรองกระดูกทับเส้นนะซีกซีกซ้ายซึ่งเรา เราจัดเข้าคืนแล้วดึงเส้นก็หายแล้ว เพราะว่าเช็คให้เลยกระดูกปลายเท้า มันมันเท่ากันแล้ว จะกลับไปต้องบริหารนะมีอยู่ประมาณสี่ท่านะเราจะเริ่มต้นด้วยท่านอนคว่ำก่อนนะนอนคว่ำเลยครับ นะเดี๋ยวจะลงให้ใหม่นะมันจะต้องนอนคว่ำก่อน พอดีมันบิดเข้าคืนได้นะนะ นอนคว่ำก็เอามือไว้อย่างนี้อย่างนี้นะ อ่า นะเงยหน้า แอนตัวอย่างนี้ นะครับเจ็บไหม อ่าไม่เจ็บแล้ว นะสิบทีช้าๆนะค้างไว้นิดนึงเราก็เป่าลมออก นะเป่าลม หายใจเข้าลึกๆค้างไว้เราก็ค่อยๆเป่าลมออก เนี่ยมันจะลดลดแรงดันการเป่าลมจะเป็นการลดลดแรงดันที่หลัง เป่าลมออกนะ หายใจเข้า อ่า สิบทีนะอ่ะลองเองที่ อ่าถ้าเราเก่งแล้วเราสามารถเหยียดได้สุดเลยนะ นะถ้าเหวี่ยงเป็นแล้วก็จะเหยียดได้สูงขึ้นเรื่อยๆ นะอย่าวิดพื้นนะไม่ใช่วิดพื้น นะ ในท่าแรกนะ ท่าที่สองนอนตะแคงทำข้างเดียวนะครับนอนตะแคงด้านนี้ เอาข้างที่เป็นขึ้นก็เป็นซีกซีกซีกขวาก็เอาซีกขวาขึ้น อย่ารีบทำนะต้องทำให้ถูกก่อนงอขานี้ งอขาบนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงอดีๆเราก็ถอยไปจะตกเตียงถอยไปเรื่อยๆขานี้ตั้งฉากดีๆนะเอามือจับตรงนี้ ถอยไปหน่อยไหม นะดีๆนะขานี้ตั้งฉากขาเนี้ยต้องเหยียดเหยียดตรงๆนะเราก็ค่อยๆยกขานี้ขึ้นนี่ยกสูงขึ้นละเมื่อกี้ยกไม่สูงเพราะว่ามัน มันทับเส้นอยู่คราวนี้มันก็จะสูงขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันสิบที ช้าๆ สอง สาม สี่ยก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะอันนี้แก้ทับเส้นนะสิบ นะท่าที่สามนอนหงาย นอนหงาย ค่อยๆอ่าค่อยๆนะเดี๋ยวจะวางเย็นให้ ท่าที่สามนี่คือเราต้องยืด ยืดกล้ามเนื้อหลังด้วย เพราะหลังมันตึงมากก็ชันเข่างอค่อยๆงอเข่าขึ้นมาสองข้างค่อยๆนะงอขึ้นมา อืม นะแล้วก็ดึงขาขึ้นไปเอามือจับตรงนี้ นี่จับนี้อย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยค่อยๆดึงเข้าไปแล้วก็เป่าลมออก ปล่อยอันนี้ก็เป็นการ ลดแรงดันเราก็ค่อยๆยืดหลังนะอันนี้ก็เหมือนเป็นการขยับหมอนรองกระดูกให้แยกออกด้วยนะ ตัวกระดูกสันหลังให้แยกออกหมอนรองกระดูกไม่ได้ทำงาน ไม่ต้องไปดึงแรงนะค่อยๆ เอา อ่า นี่เหมือนกันก็สิบทีช้าๆท่านี้จะได้กล้ามแนวแนวแกนกลางด้วยจะดีมากนะ รับรองทำไปทุกวันสองอาทิตย์ มันจะกลับไม่ไม่กลับมาเป็นอีกนะถ้าสุดท้ายเราก็ตั้งชันขาขึ้น เนื่องจากมันมันทับเส้นนานมันจะปวดสะโพกด้วย นะเราเกาขาที่ปวดในขาขวาเนี่ยงอขึ้นมา ตรงนี้อ่า นะเท่าที่ได้เพราะว่านี่จะอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่ามันตึงมากนะเราก็พยายามเอามือมาสอดตรงนี้ ยกอ่าสอดใต้เข่าก่อนก็ได้อ่าถ้าไม่ได้ แล้วก็ดึงค้างไว้ถ้ามีแฟนก็มาช่วยจับอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เมื่อเราดึงไปเรื่อยๆดึงเข้าไปเราจะสามารถเอามือมาจับหัวเข่าได้ นะอ่า คือไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสมาก คือถ้าเกิดมันได้ก็ได้แต่ได้เราก็ใต้เข่าก่อนแต่ค่อยๆเพราะว่าเราไม่เคยทำ
ท่านี้ยังทำไม่ได้เลยค่ะ
ไม่อันนี้อันนี้มันเริ่มทำได้แล้วแต่นี่คือเพราะว่าเราต้องค่อยๆยืดมันเราจะไม่ยืดรุนแรง ก็ถึงให้มีคนมาช่วยจับอย่างนี้ไง นะ นะค่อยๆ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อ่าทุกท่าต้องต้องไม่เจ็บนะถ้าเจ็บแปลว่าเราทำแรงไปแล้วค่อยๆสักวันหนึ่งเราทำเองได้เราก็แปลว่าหายอันนี้ก็ดีขึ้นมาก นะก็ทำสักสามทีพอนะ แต่ถ้าเกิดมันมันอยากหายเร็วก็มีท่าสุดท้ายนะท่าสุดท้ายก็ เอา หมอน ท่านี้จะดีมากก็คือท่านี้จะเป็นตัวแนวแกนกลางเนี่ยไม่ให้เป็นอีกก็หนีบไว้ หนีบ อย่างนี้นะ อ่ะหนีบแล้วก็เก่งก้นนิดนึงยกนิดเดียว ไม่ต้องสูงนะสูงไป ก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่อยๆเอาลง อ่าอย่าอย่ายกสูงมากหนีบเก่งนิดเดียวพอพอแค่แล้วแค่นี้ นะไม่ต้องยกสูงนะอันนี้ก็แก้หมอนรองกระดูกทับเส้นได้ลองไปทำดู